นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมทักษะการประดิษฐ์ดอกไม้ป่าประดิษฐ์ เพื่อประกอบการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม 2565 ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานี โดยการนำของนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบนโยบายให้ส่วนราชการและพี่น้องประชาชน ได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกถึงความจงรักภักดี โดยร่วมกันจัดทำผีเสื้อประดิษฐ์จำนวน 90,290 ตัว และดอกไม้ป่าพระราชทาน เพื่อนำมาประดับตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ของจังหวัดอุบลราชธานี การจัดกิจกรรมการฝึกอบรมทักษะการประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์ เพื่อประกอบการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ กำหนดจัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม กลุ่มเป้าหมายเป็นตัวแทนจากทุกอำเภอ อำเภอละ 5 คน รวมทั้งสิ้น 125 คน ซึ่งจะทำการฝึกอบรมการประดิษฐ์ดอกไม้ป่าพระราชทานทั้ง 5 ชนิด ประกอบด้วยสร้อยสุวรรณา ดุสิตา สรัสจันทร ทิพเกสร และมณีเทวา ได้นำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอ เพื่อประดิษฐ์ดอกไม้ป่าพระราชทาน แล้วนำมาประดับตกแต่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ 1-15 สิงหาคม 2565